นี้จะมาทำการถ่ายพยาธิชุดใหญ่ให้วัวที่คอกนะครับ วัวตัวนี้นะครับน้ำหนักสองร้อยหกสิบแปดกิโล ผมได้ทำการกรอกยาอะเบนเทลไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามสิบซีซี แล้วก็จะฉีดยา โนโนบาบี้ ไปสิบซีซีสำหรับน้ำหนัก วัวสองร้อยหกสิบแปดนะแล้วก็จะฉีด ไอโวมิกเอฟไป ห้าซีซีนะครับแล้วก็ ออกซิเอลเออีกสิบซีซีทั้งหมดสามเข็มแล้วก็รวมเป็นกรอกก็เป็นสี่อย่างนะยาถ่ายพยาธินะครับ เดี๋ยวผมวางยาก่อนนะครับ หลังจากฉีดนะครับให้ฉีดบริเวณช่วงหูนะครับ วัดจากหูมาประมาณหนึ่งคืบเรานะครับแล้วก็ฉีดเป็นแนว แนวยาวแบบนี้นะนะครับอย่าให้ลงต่ำนะครับให้ฉีดเป็นแนวเสมอกันหรือว่าขึ้นลงขึ้นอย่างนี้ได้ให้เสมอกันอย่างนี้นะครับ เข็มแรก จะฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อนะครับ พอฉีดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็คลึงแล้วก็เก็บเข็มก่อนนะอันดับแรกแล้วก็ ใช้มือคลึงจุดที่เราฉีดหรือว่านวดให้วัวครับ เรียบร้อยนะครับเข็มหนึ่งเสร็จแล้วนะ เข็มที่สองก็จะฉีด ไอโวมิกเอฟนอกนะครับ น้ำหนักวัวสองร้อยหกสิบแปดกิโลก็ฉีดอยู่ที่ ห้าซีซีให้อยู่ระดับแนวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับขยับออกมาจากจุดเดิมนิดนึง อันนี้ถ้าไอโวมิกเอฟนอกนะครับให้ฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ไม่ได้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะฉีดใต้ผิวหนังนะครับ พอฉีดเสร็จปุ๊บนะครับก็เก็บปลายเข็ม เราก็คลึงบริเวณที่เราฉีดให้น้องนะครับ คลึงตัวยานะครับมันจะได้ไม่นั่น ใส่ตัวยานิดนึง เข็มสองเสร็จแล้วนะครับ เข็มสาม ก็เป็นฉีด ออกซิเอเข้าบริเวณกล้ามเนื้อก็ในแนวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับขยับออกมาอีกนะครับให้ห่างกันนะ นะครับ ที่เราจะอย่าเอามือหลุดออกนะครับไม่ฉีดกดไปเลยเข้าบริเวณกล้ามเนื้อ นะครับ ฉีดเสร็จดึงเข็มออกนะครับ เก็บเข็มไว้ แล้วก็นวดคลึงให้น้องนะ ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับ การทำพยาธิชุดใหญ่ นะครับขอบคุณครับ